ทุตถกุมารเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าติกาสะแห่งเมืองพาราณสี เมื่อทุตถกุมารประสูติแล้ว พระราชาได้ทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอุปราช วันที่พระราชโอรสประสูติ พวกโหราจารย์ต่างทำนายลักษณะของพระโอรส และกราบทูลพระราชาว่า ถ้าพระโอรสไม่ได้เสวยน้ำดังประสงค์ ก็จะสิ้นพระชนม์ทันที พระราชารักพระราชโอรสมาก พระองค์จึงทรงหาหนทางแก้ไข ด้วยการรับสั่งให้ขุดสระโบกขรณี ที่ประตูเมืองทั้งสี่ด้าน และทรงเกรงว่าพระราชโอรสจะไม่ได้เสวยน้ำตามประสงค์ แล้วจะสิ้นพระชนม์ อีกทั้งยังได้รับสั่งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยกันทำปรามณฑปตามสี่แยกถนน แล้วให้ตั้งภาชนะที่ประณีต ใส่น้ำดื่มไว้จนเต็มตลอดเส้นทาง ตลอดเวลาอีกด้วย เช้าตรู่วันหนึ่ง พระราชกุมารเสด็จไปยังพระราชอุทยาน พร้อมด้วยเหล่าข้าราชบริพารเสนาอำมาตย์ ขณะนั้นเอง พระองค์ได้ทอดพระเนตร เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เสด็จออกบิณฑบาตด้วยอาการสงบ น่าเลื่อมใส เมื่อมหาชนเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ต่างพากันออกมา เพื่อนมัสการและใส่บาตรแก่พระองค์ พร้อมทั้งสรรเสริญพระคุณของพระปัจเจกพุทธเจ้า พระราชกุมารผู้เป็นพระอุปราช ทอดพระเนตรเห็นเหตุการณ์เช่นนั้น แทนที่จะมีโสมนัสเลื่อมใส อนุโมทนาในการกระทำของมหาชน กลับคิดว่า มหาชนรวมทั้งข้าราชบริพารที่ไปกับเรา แทนที่จะสรรเสริญเราผู้เป็นพระราชโอรสเพียงผู้เดียว กลับไปสรรเสริญกราบไหว้สมณะโล้น ผู้นุ่งห่มผ้าย้อมฝาด คิดดังนั้นแล้ว พระราชกุมารก็รู้สึกโกรธ จึงเสด็จลงจากหลังช้าง ตรงเข้าไปแย่งบาตรในมือของพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วโยนทิ้งลงพื้น จากนั้นก็กระทืบบาตรเหยียบย่ำภัตตาหารที่มหาชนได้ถวายด้วยความเลื่อมใสนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ได้แลดูพระพักตร์ของพระราชกุมารด้วยความเมตตา พลางคิดด้วยความกรุณาว่า พระราชกุมารนี้ทรงชิบหายเสียแล้ว เพราะได้ทำกำหนัดเช่นนี้ จากนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ทรงนิ่งอยู่ ไม่ตรัสอะไร พระราชกุมารจึงตรัสขึ้นว่า ดูก่อนสมณะ ตัวข้าพเจ้านี้เป็นพระราชโอรสของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน เมืองพาราณสีนี้ มีนามว่าทุตถกุมาร ท่านได้แต่มองดูเรา แต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้ ตรัสจบแล้วก็หัวเราะเยาะอย่างร่าเริง แล้วเสด็จหลีกไป ส่วนพระปัจเจกพุทธเจ้าได้เหาะกลับไปที่เงี้ยมเขานันทมูลกะ ซึ่งเป็นที่อยู่ของเหล่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ทันทีที่พระปัจเจกพุทธเจ้าเหาะลับตาไป ทุตถกุมารผู้ทำบาปกรรมอันหนัก บังเกิดความเร่าร้อนอย่างใหญ่หลวงขึ้นในสรีระ มีความรู้สึกเหมือนร่างกาย มีเปลวไฟ เผาไหม้อยู่ตลอดเวลา ถึงกับล้มลงในที่ตรงนั้น และเกิดความหิวกระหายน้ำเป็นที่สุดในเวลานั้น เหล่าเสนาอำมาตย์บริวารต่างรีบช่วยกันหาน้ำดื่มมาให้พระองค์ดื่ม แต่น้ำดื่มที่เตรียมไว้ในบริเวณนั้นกลับแห้งขอดทุกแห่ง พระราชกุมารไม่ได้เสวยน้ำในเวลาที่ประสงค์ อีกทั้งวิบากกรรมที่ได้ทำไว้กับพระปัจเจกพุทธเจ้า ส่งผลให้พระองค์สวรรคตในที่นั้นทันที และไปบังเกิดในอเวจีมหานรก ถูกเปลวไฟแผดเผา เสวยความทุกข์ทรมานแสนสาหัส ความโกรธนั้นมีภัยต่อตัวเรา ความไม่สบายใจ ความหงุดหงิด ความหมองใจ ความขุ่นข้อง อันเป็นเหตุก่อให้เกิดความประทุษร้าย เมื่อความโกรธเกิดขึ้นต่อผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ หรือมีอำนาจมากเพียงใด ต่างก็ล้วนเป็นเหตุให้พบกับความหายนะ และความเดือดร้อน มีความทุกข์เป็นผลในที่สุด กิเลสที่เป็นราคะ โทสะ โมหะ บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าเป็นธุลี เป็นทางแห่งมลทิน ในจิตใจของสรรพสัตว์ เพราะกิเลสเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมจะทำให้สรรพสัตว์มืดมน ทำให้สร้างแต่บาปอกุศล โลกของเราก็ไม่มีความสุขสงบ มีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายอยู่ร่ำไป คนผู้โกรธย่อมไม่รู้จักความเจริญ ทำจิตใจให้กำเริบ ภัยเกิดมาจากภายในนั้น คนผู้โกรธไม่รู้สึก คนผู้โกรธย่อมไม่รู้อรรถ ไม่เห็นธรรม ความโกรธย่อมครอบงำนรชนในขณะใด ความมืดตื้อย่อมมีในขณะนั้น คนผู้โกรธย่อมก่อกรรมที่ทำได้ยากเหมือนทำได้ง่าย ภายหลังเมื่อหายโกรธแล้ว เขาย่อมเดือดร้อนเหมือนถูกไฟไหม้